ถ้าสามกฎหมายฉบับนี้ผ่านสหรัฐอเมริกาครับจะกลายเป็นมหาอำนาจเจ้าแรกที่กำหนดกฎเกณฑ์คริปโตเคอเรนซีชัดเจนที่สุดและมี framework ชัดเจนที่สุดของโลก ถ้าสหรัฐเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนการกำกับดูแลการเงินของโลกมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนเกมกระดานเนี่ยไม่ได้เปรียบละล้มโต๊ะเปลี่ยนกระดานใหม่ไหม กระดานใหม่ที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่า เราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาจริงๆไม่ได้ยังไม่มีตังค์เติมซื้อบิตคอยน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปรับกฎหมายเพื่อให้นักลงทุนอื่นๆมาช่วยกันเติมเนี่ยมันก็อาจจะช่วยได้แล้วก็เอื้อประโยชน์ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุคนั้น มันจะมีทั้งโอกาสและก็มีทั้ง threat ตามมาติดๆกันมิจฉาชีพก็จะมาโอกาสก็จะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ติดตามข่าวสารฟังกันให้ดีครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ความน่าสนใจก็คือหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยการเงินของโลกยิ่งการเงินของสหรัฐนะจริงๆก็เลยกระทบการเงินของโลกไปด้วยเพราะว่าสหรัฐมันก็เป็นประเทศที่มหาอำนาจการเงินเนาะถ้าสหรัฐเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนนะครับเอ่อการกำกับดูแลการเงินของโลกมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเอ่อการกู้ยืมเงินปกติที่มันเป็นท่าปกติใช้แบงก์ lending ปกติเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับงั้นอยากให้จับตากฎหมายสามฉบับนี้ให้ดี อ่ะน่าจะประมาณนี้ Anti ซี บี ดี ซี ไม่น่ามีปัญหาน่าจะผ่านฉลุยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังรอลุ้น Genius Act กับ Clarity Act อยู่ซึ่งณตอนนี้ที่เรารายงานอยู่เนี่ยนะฮะคะแนนล่าสุดตอนนี้คือคะแนนเสียงเนี่ยต่อสองร้อยสิบเจ็ดต่อสองร้อยสิบสองซึ่งสูสีมากนะแต่นำนะสองร้อยสิบเจ็ดเนี่ยนำก็หมายความว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่ ที่เอ่อ Genius Act กับ Clarity Act จะผ่าน นะแล้วถ้าผ่านเนี่ยก็ น่าจะสามารถดันราคา Bitcoin กับ Cryptocurrency ขึ้นไปได้พอสมควรเลยนะฮะ นะก็รอดูรอดูตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยขออัปเดตเพิ่มเติมก็คือคืนนี้เนี่ยช่วงตามเขาเรียกว่าอะไรตอนประมาณ สิบสี่นาฬิกานะ Eastern Time ของที่อเมริกาเนี่ยวันที่สิบเจ็ด ก็ตรงเวลากับประมาณสักตีหนึ่งบ้านเรานะสิบแปดละ ก็จะมีการประชุมลับนะฮะของ ซี เอฟ ที เอ่อของของกลต เอส อี ซี คิดว่าการประชุมจุดนี้น่าจะเป็นการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของ Genius Act ด้วยนะครับเรื่องของการกำกับดูแล โดยเฉพาะยิ่งคำถามที่ติดค้างกันมานานนะคุณพอลแอตกินนะฮะรับเผือกร้อนมาจากทาง แกรี่เกนสเลอร์นะครับคำถามที่สังคมตอนนี้ถามแกหนักที่สุดก็คือคริปโตเคอเรนซีหรือ altcoin ต่างๆเนี่ยเป็น security หรือเป็น commodity ถ้าเป็น security หรือถ้าเป็น commodity ดูจากตรงไหนด้วยเหตุผลอะไรนะต้องการจะรู้กฎเกณฑ์ตรงนี้ได้ได้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวฟังฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับถ้ามีการประกาศออกมาจากกลตสหรัฐเมื่อไหร่นะว่า กลตดูตรงนี้แหละว่าถ้าอันเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยเรียก security เป็นอย่างเงี้ยเรียก commodity อย่างเงี้ยไอ้ criteria นี่แหละจะแบ่ง altcoin ออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ไปทาง security กลุ่มที่มันไปทาง commodity ถ้ามันไปทาง commodity กลุ่มพวกนั้นก็จะขึ้น ราคามันก็จะขึ้นนะฮะอ่ะก็ก็ลองประเมินดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะฮะอัปเดตเบื้องต้น
ค่ะ แล้ว ความสำคัญของกฎหมายทั้งสามฉบับนี้นะคะ นอกจากที่พี่บิ๊กอธิบายมาแล้วว่าแต่ละฉบับเนี่ยมีเนื้อหาสาระสำคัญนะคะ มันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของวงการยังไงของคริปโตเคอเรนซียังไง หรือว่าของ บิตคอยน์ ยังไงคะในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
อืม โครงสร้าง Bitcoin ก่อนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร Fundamental Bitcoin ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือความสามารถในการเข้าถึง Bitcoin การซื้อ Bitcoin ของนักลงทุนสถาบัน มันจะเปลี่ยนไปมันจะเข้าถึงได้มากขึ้นหรือน้อยลงมันก็แล้วแต่การการกำกับดูแลนะแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมากขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเราสังเกตเห็นโดนัลด์ทรัมป์อันนี้พูดถึงการเมืองนิดนึงนะเราสังเกตโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนโยบายของแกเนี่ยสนับสนุนเรื่องของการทำบิตคอยเป็น strategic reserve มานานแล้วนะครับบอกบิตคอยเป็น reserve reserve นะฮะแล้วก็คราวที่แล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าจริงๆเนี่ยคำว่า reserve กับ stockpile เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับคำว่า reserve เนี่ยมันเหมือน มันต้องมีการซื้อเข้านะหมายถึงว่า reserve ของประเทศอ่ะมันต้องมีการเติมอยู่เรื่อยๆนะแต่เราสังเกตเห็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดเป็น reserve แต่มันเป็นคำพูด marketing นะ ยังไม่ได้มีการเติม แค่แค่แค่โยกบิตคอยที่เคยยึดมาได้เนี่ยมาอยู่ใน reserve แต่ยังไม่ได้เอาเงินเนี่ยควักเงินเนี่ยเติมยัดเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีเจ้าภาพเปิดอย่างนี้ว่าเจ้าภาพไม่มาเจ้าภาพคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาเงินรัฐบาลใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้บิตคอยมันขึ้นนะครับมันก็เลยเต้นอยู่แถวๆหนึ่งเนี่ยเก้าหมื่นหนึ่งแสนเนี่ยมาสักพักแล้วนะมันก็ขาวกันไปเลยยังไม่ไปนะฮะแต่ตอนเนี้ยเอ่อโดนัลด์ทรัมป์เองเราก็เราก็ทราบสถานการณ์เนาะเขาก็อยากจะเติมแต่ว่าตังค์มันก็ไม่มี สหรัฐอเมริกามันก็รัฐบาลก็ไม่ค่อยมีตังค์มันต้องลดค่าใช้จ่ายจำได้ไหมลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่ม tariff นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันลิงก์กันหมดตราบใดที่กฎหมายเรื่องของ tariff เนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหานี่เนาะกว่าจะเคลียร์ทุกคนว่าตกลงประเทศไหนจะจ่ายเท่าไหร่นะฮะรวมถึงประเทศไทยด้วยแล้วก็วันที่สิบสองสิงหาวันแม่ของเรานะกลายเป็นต้องไปเคลียร์กับจีนอีกว่าตกลงจะเอายังไงงั้นจุดนี้ต้องผ่านไปก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาจริงไม่ได้ยังไม่มีตังค์เติมซื้อบิตคอยน์อย่างที่พยายามจะตามทำการไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การ การที่ปรับกฎหมายเพื่อให้นักลงทุนอื่นๆมาช่วยกันเติมเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะอาจจะช่วยได้นะฮะแล้วก็แล้วก็เอื้อเอื้อประโยชน์และกันหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทของลูกชายเขาเองด้วยแหละนะฮะก็จะได้เข้ามาแบบง่ายๆนะฮะก็ซื้อซื้อง่ายหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าแกเดินเต็มสูบอยู่แล้วแกก็อยากจะให้คริปโตมันถูกต้องนะครับแล้วเราสังเกตเห็นเรื่องของกระแสดอลลาร์ที่ก็เสื่อมถอยมาสักพักแล้วนะใครๆก็ทราบนะพิมพ์เงินอะไรก็ว่ากันไปแล้วเราเห็นเพดานหนี้นะ จี ดี พี ต่อหนี้เริ่มเกินแล้วร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยไหวกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนฉากทัศน์เปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนระบบ system เหมือนเหมือนเหมือนเกมกระดานเนี่ยไม่ได้เปรียบละล้มโต๊ะเปลี่ยนกระดานใหม่ไหมกระดานใหม่ที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็น คริปโตเคอเรนซีหรือเปล่านะครับ stable coin หรือเปล่านะครับทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับไปมีบทบาทในยุคดิจิทัลอีกครั้งหนึ่งกระโดดเข้ามาก่อนนะครับถ้าสามกฎหมายฉบับนี้ผ่านสหรัฐอเมริกาครับจะกลายเป็นมหาอำนาจเจ้าแรกนะครับที่กำหนดกฎเกณฑ์ คริปโตเคอเรนซีชัดเจนที่สุดและมี framework ชัดเจนที่สุดของโลกคนแรกนำหน้าคนไปก่อนนะครับมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียแน่นอนนะครับข้อดีคือถ้ากำกับดูแลถูกต้องมันก็จะ to the moon สูงนะครับแต่ว่า อย่าลืมนะฮะว่าเราเป็นคนแรกที่กำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนตลาดหุ้นมันเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย มันมีช่องโหว่เยอะมากเลยนะทำให้คนเข้ามาปั่นหุ้นปั่นหนี้ได้ไหมฮะอันเนี้ยกว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะ stable เนาะมีกฎเกณฑ์ต่างๆบล็อกจนบางครั้งมันมันเรียกว่าปลอดภัยแล้วเรียกว่า อ่ะอยู่ตัวเนี่ยจนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่ง่ายงั้นเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุคนั้นนะฮะแล้วก็ มันจะมีทั้งโอกาสและก็มีทั้ง threat ตามมาติดๆกันมิจฉาชีพก็จะมา โอกาสก็จะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ติดตามข่าวสารฟังกันให้ดีครับว่า Act ต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรแต่ว่าช่วงนี้ข่าวติดบวกซะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะยิ่ง Clarity Act กับ Senate Act มีโอกาสจะผ่านสูงฮะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีกฎหมายซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะคะแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณของอเมริกา แล้วก็เรื่องของภาษีนะคะ One Big Beautiful Bill ที่เพิ่งจะผ่านไปอย่างเฉียดฉิวนะคะ ซึ่งประเด็นของกฎหมายนี้เนี่ย ก็มีบางมุมที่มองว่าจะทำให้อเมริกาเป็นหนี้มากขึ้นขาดดุลมากขึ้นนะคะ มันก็จะไปกระทบกับเสถียรภาพของเงินดอลลาร์ในอนาคต แล้วก็บางคนก็มองว่ากฎหมายนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ คนเข้ามาซื้อบิตคอยน์มากขึ้นนะคะ เพราะว่าต้องการลดความเสี่ยงจากเรื่องของเงินดอลลาร์ที่อาจจะเสื่อมค่าจากปัญหาเรื่องของหนี้นะคะ พี่บิ๊กมองเรื่องกฎหมาย One Big Beautiful Bill เนี่ยมีผลกับบิตคอยน์ผลกับตลาดคริปโตยังไงคะ
อืม มันก็มีผลในมุมของเงินที่มันจะเข้ามาผ่านบริษัทต่างๆที่ เอื้อจากเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรลดภาษีนะเราเห็นเราสังเกตเห็นเลยว่าตัดพวกไอ้สวัสดิการต่างๆ โดยเฉพาะ Medicare เนี่ยตัดไปเยอะมากนะครับแล้วก็บางสถาบันคือ ไอ้พวกนโยบายที่ไบเดนทำมาก่อนหน้านี้จนตัดครบหมดนะครับแล้วก็มาเพิ่มมาเพิ่มผลประโยชน์เอื้อประโยชน์จะบอกเอื้อให้คนรวยก็อาจจะไม่ผิดอ่ะก็พวกบริษัทที่อยู่ในตลาดทรัพย์บริษัทรวยเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีเงินเนี่ยที่จะขยับเขยื้อนแล้วก็คิดว่า ทิศทางก็ต้องไหลมาทางคริปโตเพราะว่าแกก็ประกาศเปล่าๆว่าสนับสนุนสนับสนุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แม้กระทั่งแบงก์เองเนี่ยธนาคารต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ได้เปรียบนะเพราะว่า trading fee ตอนนี้ก็เราสังเกตเห็นทั้ง Bank of America นะครับเอ่อ Goldman Sachs หลายๆหลายๆหลายๆแบงก์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายลอยลำนะเพราะว่า trading fee เยอะอยู่นะครับแล้วก็ trading activity ค่อนข้างขึ้นนะครับตอนนี้ก็เล็งๆมาทางคริปโตนะครับงั้นเราจะได้ไปเจอกันที่คริปโตนะครับคริปโตเคอเรนซีก็จะมีสองกลุ่มที่วิ่งเข้าหากันกลุ่มที่เป็น traditional finance institute เดิมนะครับคือกลุ่มฝั่ง traditional กับกลุ่มที่มันเป็นฝั่งมาคริปโตตั้งแต่แรกอะพวก exchange ต่างๆเนี่ยเราเห็น Gemini เราเห็น Coinbase เราเห็น เอ็กซ์ อาร์ พี Ripple ขอ license แบงค์นะฮะมันก็จะไปเจอกันที่แบงค์เนี่ยแหละแล้ว แต่ว่าสองอย่างเนี่ยจะเกิดมาด้วยรากฐานไม่เหมือนกันในคนหนึ่งก็มาจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดี decentralized จ๋าเลยคนหนึ่งก็โดนกำกับดูแลมาซะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น character ของของสถาบันการเงินที่แตกต่างกันนะฮะก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่า มีมีหลายเรื่องหลายแง่มุมให้น่ามองแน่นอนนะฮะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ